มกราเสาร์อาทิตย์ไม่ว่า มันมีวันธรรมดามี แต่มีไม่กี่วันนะ เขตเต็มนะ
ทีนี้ถ้าน้ำเดินกว่านี้ฮิตหนึ่งก็7-8ไม่ได้90
เราเดิน
เดินไม่แรงแบบเนี้ย
ประมาณ11 12แล้ว ส่วนมากก็ตีน้ำเป็นไงน้ำสวย
มองไปทั่วกันนี่มันมาทุกวัน
<laughs> มาทุกวัน
ผมมันได้ทุกวันทุกวัน
ได้ทุกวัน
โน้จะวันที่น้ำเชี่ย
แล้วแต่ดวงนะ
ตอนนี้เลยน้ำไม่เคยได้เลยมันไม่เหมือนเมื่อก่อน ก้อนเก้าคำ10คำนี่ น้ำไอเดินน้อยๆอยู่บางทีเจียว
มันสายไปเลย
คิกขยะไหมอ่ะ เยอะอยู่ เดี๋ยวขยะมั่งเดี๋ยวแมงกะพรุนมั่ง
ไม่เห็นตัวเดียว
โอเคนะมาเลย ข่าวมันน่าจะ ช่วย
ยัง
ต้องมาโค้งเลยไม่ต้องยากเลย
แสดงว่าโชคมีถูกกล้องเลยเนาะ กล้อง
ไปแบบกระเด้ากระเด้า
ขยะหรือ
ใช่คือมันไปเลย
โอ้มาขาวจั่วมาเลย แบนมาเลย อุ้ยสีชมพูนี่วะ
ตัวนั้นด้วย
เล็กได้มาจากไหน
อย่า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 
ลมโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตบแตกเลยมา
แตกเลย
คลิปนี้เหยื่อที่สีสวย
สวย
แตกเลย